เอาไหมเด้อครับเด้อ ว่าหันลูกเดือนเดือนไอเดือนยาวเฮานั่นผมบอกว่าให้ก้าวไปข้างหน้าน่ะแขน แขนบนนั่นโยกขึ้นให้มันสูงสูง ชักขึ้นมันสูงสูงโชกขึ้น ผมยังใบคำหน้าไม่ถีบดึงสวนถีบดึงสวนหลดมันยังเจ็บอยู่เฮายังไข่สั่น อย่าสั่นไข่น้ำนิ่งเขาต้องก้าวไปไกลดึงดึงอย่าสุดอย่าลากหลังหอดหอดทุกขาเฮาหอดต้นขาเฮานี่เฝ้าถอดขึ้นมา เฝ้าถอดเฝ้าถอดด้วยเฝ้าถอดก้มมาเอาไม่ เอาน้ำนาได้หลาย แต่ก็ดีหรอกครับ แต่ว่ามันก็ยังดีอยู่ข้ออยู่ ว่าเป็นหยังเที่ยวนี้เอาไหมเที่ยวที่ผ่านมาคือผ่านไปเลย
เดือเดือเดี๋ยวเดียวเลิกเดี๋ยวเดียวเลิก
เงียงทาง
เดี๋ยวเดียวเลิก
รอเมืองครับรอเมืองยาวยาวยาวซ่าๆด้วยครับเด้อ รอเมืองครับยาวๆไปดีเมืองยาวยาวว้าวลงเลยซ่าๆครับซ่าๆผมจะนั่งเบิ่งนี่ มาดึงดึงลูกกูขับตัวมาเลย ซ่าได้อีกซ่าได้อีก เหยียดมาแค่นางเหยียดมา มือล่างสองเขามันทีกันเนี่ยพูดทั้งนาพูด ยังไรขึ้นมาหลังยังไรขึ้นมาล็อกไว้ล็อกไว้ พึ่งเดียว ซ่าได้อีก พับโตมานั่งพับโตมานั่ง ขาถีบโตดึงดึงโตขึ้นน้ำ
เมื่อเดินก็เดินได้อยู่
เดินมาอีก
แต่ได้พ่าย
คู่หยุดทีมคู่หยุด คู่หยุด วิวนี่นะครับไม่ต้องรีบนะครับนะย่ำมัดบนใส่น้ำหนักลงไปไม่ต้องรีบขึ้นมาไม่ต้องไล่ขึ้นมา ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบย่ำลงไป ไล่ขึ้นมาเลย ย่ำลงไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เอาน้ำนิ่งมันน้ำนิ่ง
เจ็ด แปด เก้า
ใช่ใช่ใช่เรือนี่โตต้องเคลื่อนตลอดโตไปโตกลับให้ได้ถ้าโตไป ดีขึ้นมา จะท่าเดียว ยังงัดใบขึ้นมาหอดหอดกระท่องนั่งน่ะ ตักขึ้นมาเลยขาถีบตักมาบนขึ้นมาเลย เพราะว่าลำนี้เขาต้องเอาครับ เดี๋ยวนี้สามหนึ่งครับสามหนึ่ง สามหนึ่งเดินยาวเลยครับเดี๋ยวว่าจะโหลดลงมานะในใจยกสามหนึ่งเอ้าปึ้งขาถีบ ปึ้งขาถีบ ตัวดึงขึ้น มันมีโค้งครับโค้งหนักๆถุงเลือกไปก่อนจนกว่าใส่สัญญาณลงยาว ลงยาวก็ตีไปมาเอ้ายาวคือยาวจริงๆ กล้าออกไปกล้าดึงนิดเดียว สี่ร้อยเมตร ออกมาแล้วสองงานสามงานเฮ็ดได้ครับเรือโตเรือมันเลื่อมกันหลาย
หอเด้อหอเด้อทะลุเด้อ ขาดมันขาดเบื้องใจ
ยกสามหนึ่งเอ้า ผมโตมาถึงเลยปึ้งปึ้งจุงเรือไปก่อนอย่าหล่นลงแห้งนะครับจนกว่าเสสัญญาณลงยาว ไล่ลงไปคำว่ายาวไล่ลงไปเลยไอ้หัวจนหอดกลางหอดท้ายยาวคือยาวจริงๆ ไปปิดปลายน้ำกันเธอเดียวครับ แต่ทางสถานการณ์เหตุบังคับให้ผมเคาะผมเคาะกลางนี่ หากกดเขาอยู่ผมมีคอครับไปปิดปลายน้ำกัน ไปขอเซ็นไส้น้ำกันเลยครับที่นี่